โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับ พบกับผมเคน Stormy Knight จากกิว VRK ครับ วันนี้เจอกิว Alone นะครับ อ่า ไม่ค่อยสู้ดี น่าจะเป็นกิวคุณหมอปะ น่าจะเป็นคุณหมอนะ ผมจำชื่อกิวได้ เอ๊ะจำชื่อ user ไม่ได้แล้วว่า แต่ว่าเวลาผมดูผมดูแต่หน้าหมอเลยอะไม่ได้ดูชื่อ user แต่น่าจะใช่นะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมดูเรื่องหลักๆอ่า ฮะ โอ้กันบ้านได้โหดนะครับ มี ห้าดาวแสงมืดด้วยนะครับ เหมือนบ้านนี้ผมจะไหวนะ บ้านล่างนี่ผมมองบ้านล่างก่อนนะ บ้านล่างเนี่ยจะใช้ วายิง หรือค้อนดีครับ ใช้ค้อนนะครับ ค้อนจะเซฟกว่าครับ ทีมบนเนี่ยเดี๋ยว อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ ใช้ Oracle ไฟครับ พัดลม จริงๆก็จะเป็น e-feed นะครับ แต่ว่า ดูจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ อ พอเจอ อีฟีดน้ำเนี่ยไม่มีบัฟปีกอยู่บนหัวไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่ครับ หรือจริงๆจะเป็นพิษไฟ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้วาลมไม่สุไม่ไม่โอเคครับ ถ้าใช้บีสมันจะฆ่าเจ้าอีฟีดน้ำยากจริงๆก็ทฤษฎีย้อนกลับคือใช้อีฟีดน้ำยิงมันนั่นแหละครับ อีกตัวหนึ่งก็มี ดี เค ดี เค ลมนะครับก็คือไปคุม เกตมันครับ แต่ว่าเราจะไม่มีเกราะแตก ผมเอาเป็น ดี เค ลมกับ พัดลมดีกว่าครับ โอเค อยู่ให้ห่าง อยู่ให้พ้นมือเด็กนะครับ ดีที่สุด หลบไม่ติดนี่ชิบหายนะ <laughs> แต่ค่อนข้างมั่นใจนะ เอ ซี ซี อะไรอย่างงี้ก็เยอะครับ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ใจเย็น โห โอ้ย ผม นะครับ เล่นอะไรเนี่ยนะครับ เอาพัดลมยิงเลยครับ อย่าเอ็กต้านะลูก <laughs> อืม ไป ไม่เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่ครับ แต่ชนะนะ ไม่ทำอีกแล้วนะ วิธีนี้ ดี เค ลมนะ <laughs> ไม่โอเค ไม่โอเค ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวรอให้มันกลางอมตะนะครับ เราก็ค่อยล้างบัฟมันที่หลัง ใช้วิธีนี้เอาแล้วกันครับ แล้วก็ <laughs> ค่อยๆตอดไปครับ อาจจะเดี๋ยวต้องดึงเกตนะครับเพื่อนๆ ดึงเกตเพื่อให้ดาบมันมาไวๆ ดึงเกตอย่างนี้นะ ให้เทิร์นบัฟดาบมาไวๆ อ๋อ จะได้ตีแรงขึ้นนะครับ อืม สวัสดีเพื่อนๆชาวสี่ห้าสี่ห้าด้วยนะครับ มาอัดในนี้แหละ แต่ไม่ได้บอกใครนะ คึกคักกันอยู่นะครับ อืม อึดจริงๆครับ ใกล้ตายแล้ว อนาถจริงๆครับวันนี้ <laughs> อ่า สตันก็ติดยากยากนะครับ เอ้ย ลืมบัฟดาบ แม่งยังฮิวอีก <laughs> นิดนึงยังฮิวอีกนะครับ โอเค ฆ่าพัดลมก่อนครับ พัดลมคีย์ที่สุดครับ <laughs> เอ้ย ไม่ตายด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบแล้ว โอ้โห อ่า อีฟีด มืดสตันนะครับ โอเค ใจเย็น ยังอยู่ในเส้นทางนะครับ โอ้ โอเค สตัน ปุ๊บ ไม่สตัน โคตรอึดเลยครับ แต่ว่ามึงไม่มีฮิวครับ เฮ้ย ใจเย็น โอ้ย แรง จริงๆผมควรจะเร่งไอ้เจ้าอันดีนลมนะครับ โอเค ไม่เป็นไร <sighs> บ้านแรกครับเรียบร้อย อ่าฮะ ไปขอ ขอไปดูบ้านบวกหนึ่งก่อนแล้วนะครับ อืม โอ้ อืม บ้านนี้น่าสนใจครับ อ่า โอ้ ทีมบนเขามีล้างบัฟนะครับ อืม เขาก็จะเรียงสปีดเป็นล้างบัฟ บัฟดาบ แล้วก็ตีเรานะครับ อืม <laughs> คิดก่อน โอเค ข้ามไปก่อนนะครับ อืม เป็นบ้านที่ตั้งทีมกันบ้านน่าสนใจมากครับ โอเค ลองดูบ้านนี้ครับ อ่า บ้านนี้ผมใช้ เดี๋ยวจะต้องใช้วาลมนะครับ เราใช้ไฟ แล้วทีมบนเนี่ย เดี๋ยวใช้เป็นทีมนี้ครับ อืม โอเค มึงตีถูกตัว อ่า โชคดีที่บอลไฟเขาช้าไหมผมเมื่อกี้ผมสังเกตไม่ทันนะครับ อ่า อีฟีเขายังไม่ โอเค เอ้ย <laughs> นิ้วโป้งไปโดนครับ นิ้วโป้งไปโดน อืม เสียดายท่าครับ แต่ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลละ ดึงดึงดึง ผมชอบเสียงเอฟเฟกต์บอลทุกตัวครับ เวลามันโดดเด้งๆ มันน่ารักมากครับ โอเค ตับตับตับนะครับ โอเค อ่า โคตรลุ้นระทึกครับ มีอินุเนี่ย <laughs> ชีวิตนะ เฉียดไปติดเดียว <laughs> ต้องหาทีมที่ความเสี่ยงน้อยกว่านี้ครับ โอ้เชดโด <laughs> คืออะไรวะครับ <laughs> มีตั้งหลายตัวโธ่ อืม แม่ง โอ้โห ไม่ขี้อีก ขี้แปดสิบกว่าครับ เออ แม่งขี้ผิดทางปะวะ ลมเสีย มันใช่ไหม มันใช่ไหม เอาตีกูอีก อืม เนี่ยแล้ววาลมกูก็ต้องมานั่งแทง <laughs> มันใช่เรื่องไหมนะครับ อ่า ขี้ไหม ผมว่าขี้ตายจบ อ่า จบไป <sighs> ผมขอไปดูบวกสามสักนิดครับ <laughs> เหมือนจะสู้เขาได้เหรอ อ่า หืม ไม่ธรรมดานะครับ ปิกาจูก็ไม่ธรรมดาแน่ๆ เอ่อ อืม อืม เสมอด้วยนะครับ บาบาทอส ในกิลผมนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนสมาชิกจะเป็นยังไงนะ ผม play safe ดีกว่า เดี๋ยวบวกสามให้ คนที่เขามั่นใจกับผมบวกไปแล้วกันครับ คือ Guild War จริงๆ มันไม่เกี่ยวกับความป๊อตไม่ป๊อตนะ จริงๆ ความเสี่ยงมันไม่มีอะไรแล้ว เหมือน arena นั่นแหละ คืออยู่ที่ความกล้า แต่ว่าต้องมองถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นทีมเวิร์กอะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ความเท่ความอะไรนะ มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องส่วนรวมนะครับ อืม ฉะนั้นต้องใส่ใจให้มากครับ บ้านแบบนี้ผมโคตรไม่ชอบเลย ผมต้องเปิดหน้าสู้ครับ เหมือนกับ อ่า หน้าผมจะโล่งอ่ะ <laughs> อืม ไม่ชอบเลย มองอีกแง่คือเขามี damage ตัวเดียวครับ ก็คือเจ้า อีฟิต น้ำนะครับ ส่วนทีมล่างเนี่ย อืม ผมคิดอีกตัวหนึ่งอยู่นะ แต่เป็นไฟใครก็ได้ครับ ที่ ที่มันถึกๆจริงๆอยากเอาอาร์คไฟลงมานะ แต่ว่า ดูแล้วอาร์คไฟจะเหมาะสมกับข้างบนนะ อืม เพื่อนๆคิดว่าตายไหมครับ โอ้ เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยครับ เวลาเจอเพื่อนตีอยู่ เอ่อ energy ยังเหลืออยู่นะครับ โอเค โอเค พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ หน่อยเลยครับ เมื่อกี้คือบ้านไหนนะ บ้านนี้เนาะ อืม มีคนสะดุดเยอะเหมือนกันนะครับ เปิดบ้านแบบนี้ บ้านหลังเนี่ยเขาเป็น อ่า ตัวกันค้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ คือถ้าค้อนทุบไม่ตายนี่พะโล้เลยครับ สี่หมื่น ผมทุบได้ สี่หมื่นสองพัน ครับ จริงๆผมอยากลองเอา บ้านไฟไปลุยทีมเมื่อกี้มากเลยครับ แต่ว่าถ้ารอจะนานนะ คลิปเราไป สิบหก นาทีแล้ว โอเคครับ อืม ตีแรงนะครับ ตีแรง ตีแรง โอ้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  สามสี่ทีนะครับ โกรธอะไรกูมาเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะฮิวนะ มันอาจจะฮิวก่อน เอ้ย ให้มันชุบมาแล้วกันครับ อ้าว มัน มัน มันฮิวแทนนะครับ ได้ยินเสียงดูดเลือดของ ลิงนะครับ น่าจะเป็นสายดูดเลือดเหรอ ไม่ใช่ครับ ใช้ท่าสอง โอเค ท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งไม่มีดูดเลือดนะครับ อ่ะฮะ ไม่เป็นไร เออ <laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ โอเค ครับ ถูกไม่ตายนี่ผมตายครับ โอ้ไม่ตายจริงๆด้วย อื้อหือ งานช้างครับ เพื่อนๆถามว่าทำยังไง วิธีผมเคยเห็นคุณโบ้หรือคนในกิลด์เนี่ยครับ ทำอยู่ก็คืออัด ไอตัว อีฟีด น้ำไปเรื่อยๆต่อนะครับ แต่ว่าโอกาสชนะยากจริงครับ ยากจริงๆเห็นไหมครับ ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่มาดรอบ้านนี้นะครับ อืม อืม เอาวะ ขอฝากรอยเท้าเอาไว้ครับ อื้อหือ แม่งหิวเสยหน้าเลย โอเคครับ อ่า สุดๆแล้วครับ <laughs> อืม ต่อไปจะไม่เอามาทุบ อ่า <laughs> เต่าแล้วครับ แม่งโหดจริงครับ อืม เดี๋ยว โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ใครเพิ่งมาชมกันใหม่ก็อย่าลืม subscribe นะครับ มาดู Guild War สนุกๆกันทุกวันครับ สวัสดีครับ